เห็นไหมน้ำไม่มีในปากเลยเป่าออกให้หมดห้ามอ้าปากในน้ำน้องกุ้งลองใส่แว่นน้องกุ้งทำให้เพื่อนดูหน่อยเร็ว เป่า เป่าแรงๆพอเอามือลูบหน้าโอเค อย่าอ้าปากห้ามอ้าปากลองทำดูใส่แว่นทำ เอ้าเด็กชมก็ทำได้ทุกคนแล้ว เก่ง พี่ปานลองดู ลงใกล้ๆ ให้มีฟองอากาศออกด้วยพี่กุ้งมาพี่กุ้งมานี่ พี่กุ้งมา ไม่ต้องกลัวดูครูต๊อกนะดูครูต๊อกก่อนน้องไอ้มานี่ น้องไอ้ดูครูต๊อกนะ นี่แหละคนไหนตั้งใจฟังคนนั้นจะว่ายน้ำเก่งดูนะดูหน้า
ไปด้วย <laughs>
ทำปากอมมะนาว เก็บออกซิเจนไว้ในแก้มกุ้ง แล้วหนูก็ลงไปเป่าในน้ำดูครูต๊อกนะครับแล้วจะมีฟองอากาศลอยขึ้นมา ลอยฟองอากาศลอยขึ้นมาแล้วเราก็จะว่ายเก่งจับมือกันทุกคนเลยจับมือ ทำยังไงดีเนาะให้มีสมาธิกันฟังครูต๊อกปึ๊บ เห็นไหมมีฟองอากาศไหม เดี๋ยวเราทำพร้อมกันเนาะใส่แว่นทุกคนเลย เอาหน้าเอาแค่นี้พอนะเป่าแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอก็ได้โอเคไหม แค่ปากอย่างเดียวก็ได้ คนไหนเอาจมูกลงด้วยเอาหน้าลงแสดงว่าคนนั้นจะว่ายน้ำเก่งเร็ว โอเคไหม มือจับมือกันเร็วจับมือกัน จับมือกันเตรียมตัวใส่แว่นทุกคนยังเช็คความพร้อมเอาปากลง
เอาพี่ป่านนิดเดียวนิดเดียวก็ได้ลูก
เอาแค่นี้ทำอย่างนี้พอนะ อย่างนี้พอก็ได้
ปึ๊ดเดียวขึ้นมาเลยไม่ต้องนาน
นับ ครูต้องนับ1 2 3ค่อยขึ้นนะเป่าให้มีฟองออกมาคนไหนมีฟองแสดงว่าคนนั้นจะว่ายเก่งแล้วโอเคไหมเตรียมตัวอัพเป่า โอเคชมพู่กับพี่กรุงใช้ได้แต่สองคนนี้ <laughs> ไม่เอาหน้าลงไปนั่งขอบสระ